สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ข้อสอง อ่านน้ำหนัก เติมตัวเลขแสดงจำนวน และเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูก เขียนกากบาท หน้าข้อความที่ผิด ข้อแรกมีภาพมาให้นะคะ เป็นถั่วแดง ช่างบนเครื่องชั่งถามถั่วแดงหนักกี่ขีด นิ้วชี้ที่เลขศูนย์ค่ะ นับเพิ่มไปทีละหนึ่งขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะได้ว่า ถั่วแดงหนัก สิบ ขีด ภาพต่อไปนะคะ มะเขือพวงหนักกี่ขีด นิ้วชี้ที่เลขศูนย์ค่ะ นับเพิ่มทีละหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง ตรงกับที่เข็มชี้แล้วนะคะ ก็จะได้ว่า มะเขือพวงหนัก สอง ขีด ภาพต่อไป หน่อไม้หนักกี่ขีด นิ้วชี้ที่เลขศูนย์ค่ะ นับเพิ่มทีละหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะได้ว่า หน่อไม้หนัก สิบห้า ขีด ต่อไปนะคะ จากที่เราวัดน้ำหนักมาแล้ว เราก็จะได้ว่า ถั่วแดงหนัก สิบ ขีด มะเขือพวงหนัก สอง ขีด หน่อไม้หนัก สิบห้า ขีด ข้อหนึ่ง ถั่วแดงหนักกว่าหน่อไม้ ห้า ขีด ถั่วแดงหนัก สิบ ขีด หน่อไม้หนัก สิบห้า ขีด สิบ ขีดหนักกว่า สิบห้า ขีด ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ ข้อหนึ่ง เขียนเครื่องหมายกากบาทเลยค่ะ ข้อสองหน่อไม้เบากว่ามะเขือพวงสิบสามขีด หน่อไม้ หนักสิบห้าขีด มะเขือพวงหนักสองขีดสิบห้าขีด เบากว่าสองขีดถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะข้อสองเขียนเครื่องหมายกากบาทค่ะ ข้อสามมะเขือพวงเบากว่าถั่วแดงแปดขีด มะเขือพวงหนักสองขีดถั่วแดงหนัก สิบขีด สองขีดเบากว่าแปดขีด ใช่ไหมคะใช่แล้วเบากว่า สองขีดเบากว่าสิบขีดอยู่แปดขีดถูกไหม สองแล้วนับให้ถึงสิบค่ะ สองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเท่าไหร่คะ แปดก็แสดงว่า มะเขือพวงเบากว่าถั่วแดง แปดขีดข้อสามบอกว่ามะเขือพวงเบากว่าถั่วแดงแปดขีดถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ ข้อสี่ถั่วแดงหนักกว่ามะเขือพวงห้าขีด ถั่วแดงหนักสิบขีด มะเขือพวงหนัก สิบห้าขีด ถั่วแดง หนักกว่ามะ อ่ะไม่ใช่นะคะถั่วแดงหนักสิบขีด มะเขือพวงหนักสองขีด ถั่วแดงหนักกว่ามะเขือพวงห้าขีด สิบหนักกว่าสองใช่ แล้ว หนักกว่ากันห้าขีดใช่ไหม สองแล้วนับให้ถึงสิบสองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือแปดแต่โจทย์บอกว่า หนักกว่าอยู่ห้าขีดถูกหรือผิดคะ ผิด ข้อห้ามะเขือพวงหนักกว่าถั่วแดงแปดขีด มะเขือพวงหนักสองขีด ถั่วแดงหนัก สิบขีดสองหนักกว่าสิบถูกหรือผิดคะ ผิด ข้อหก หน่อไม้หนักเท่ากับถั่วแดง หน่อไม้หนัก สิบห้า ขีด ถั่วแดงหนัก สิบ ขีด สิบห้า เท่ากับ สิบ ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีด ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ